ลงมา โอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาส่งงานหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง 65 kVA 4 ลูก อ่ะมาดูกัน นี่ครับ มาดู วินให้ลูกค้าดูดิ นี่ครับ65 kVA ครับดูเลยลงดูชัดๆเลย นะครับมีพัดลม2ตัว พัดลม2ตัว ข้างล่างเรียบ อย่าเดินผ่าน ข้างล่างเรียบนะฮะดูสเปค นะครับ ชัดๆเลย อินพุตนะครับ 380/400 ออก 200/220 3 เฟส 195 แอมป์ 65 kV นะครับ ความถี่ 50 เท่ากับเป็นแบบออโต้นะครับ อ่ะ นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวที่สามครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ลูกค้า สนใจอยากได้หม้อแปลงด่วนๆเร็วๆแบบไม่ต้องรอ สั่งด่วน 3 ถึง 7 วันทำการนะครับ มีทั้งลวดทองแดงรูปเนียมนะครับเป็นแบบ auto isolate สั่งได้ เรายินดีให้บริการนะครับ โอเค งั้นก็ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย
พี่เราเข้ามาได้แล้ว